ทางการไทยยอมรับนะครับว่าสหรัฐได้แจ้งเตือนให้ไทยระมัดระวังความเคลื่อนไหวของกลุ่มก่อการร้าย IS จริง แต่ว่าการข่าวของฝ่ายความมั่นคงไทยก็ยืนยันเช่นกันว่าไม่พบ IS เคลื่อนไหวอยู่ในไทย แต่ได้สั่งเฝ้าระวังตามสถานที่สำคัญแล้วครับ พลตำรวจเอกศรีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยกรณีที่ทางการสหรัฐแจ้งเตือนประเทศไทยอาจตกเป็นเป้าโจมตีของกลุ่ม IS โดยระบุว่าการข่าวยังไม่พบว่ามีกลุ่ม IS เข้ามาเคลื่อนไหวในประเทศไทย และไม่มีเหตุบ่งชี้ว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรง เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเคร่งครัด รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่ามีการออกคำสั่งมาตรการป้องกันการก่อการร้ายและการก่อวินาศกรรม โดยแจ้งเตือนทุกหน่วยงานให้ร่วมป้องกันสถานที่สำคัญแหล่งท่องเที่ยวห้างสรรพสินค้าแหล่งคมนาคม หรือว่าสนามบินรวมถึงจัดกำลังฝ่ายสืบสวนลงพื้นที่หาข่าวความเคลื่อนไหวของบุคคลที่เป็นเป้าหมายทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ขณะที่พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับกับไทย PBS ว่าทางการสหรัฐเคยมีหนังสือส่งมายังทางการไทยจริงแต่ว่าเกิดขึ้นหลายเดือนแล้วซึ่งตำรวจก็มีมาตรการเฝ้าระวังเรื่องนี้เต็มที่ครับ